ก็พี่สุริยาก็มาเดินนะครับ ตาม หลวงตาบุญชื่นนะฮะ มาแจ้งท่านว่าเดี๋ยวจะนิมนต์พักที่โรงเรียนเจริญเมืองนะฮะ อีกไม่กี่ร้อยเมตรแล้วนะฮะ นี่ก็ใช้รถยนต์กระบะนะฮะสีขาว บรรทุกสิ่งของก่อนนะฮะ เนื่องจากว่ารถยนต์กระบะสีเหลืองเนี่ยที่ใช้ตามในภารกิจเนี่ย คลัตช์หมดนะฮะก็ส่งเข้าอู่ไปซ่อมคลัตช์อยู่นะฮะ อาจจะต้องเปลี่ยนคลัตช์กัน ก็น่าจะเร่งให้เสร็จภายในเย็นนี้นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณช่างมากนะฮะช่างอู่ จากเขตอำเภอพานนะครับมานำรถไปซ่อมให้นะฮะ ก็เป็นการจองคิวกันขอรัดคิวกันเลยนะฮะต้องขอขอบคุณมากที่ช่างเนี่ยอนุเคราะห์นะครับ สองยกเลยครับแม่ยกสิครับอ่าถวายยกนะครับ
ใครไม่มีก็มือพนม
พนมมือครับพนมมืออ้าว อนุโมทนาสาธุนะฮะ อ่าวางโทรศัพท์เลยเอากระเป๋าไว้ข้างหลังกระเป๋าข้างกระเป๋าข้างเอวอ่ะอ้าวยกมือ อ่า สองมือฮะหลายคนเนี่ยก็ยังหยิบจับสิ่งของหนึ่งมือหยิบโทรศัพท์มาถ่ายหนึ่งมือนะฮะแม่ต้องบอกเลยว่า บางครั้งเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า ท่านจะไม่ได้บุญนะฮะเพราะการประเคนของเนี่ยต้องประเคนสองมือ มาฮะคนป่วยนั่งหน้ารถฮะหลวงปู่ท่านก็เมตตาให้พรนะครับ เคนสองมือครับอ่าสองมือครับอนุโมทนาสาธุครับพี่ สาธุ กี่เมตรเนี่ยพี่กี่เมตร
ประมาณประมาณห้าร้อยเมตร
ฮะ ห้าร้อยเมตร
เสาไฟน่ะ
โอเค เมื่อกี้พี่เขาบอกห้าร้อยเมตรอีกห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรสองรอบ
กิโลกิโลดิ
กิโลพอดีอ่าจะอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ ก็เราอยู่กันบริเวณบ้านห้วยดอกอูนอยู่นะฮะหมู่ที่ยี่สิบตำบลเจริญเมืองอำเภอพานนะครับแม่จะเห็นว่าป้ายหมู่บ้านนี่นะฮะตรงนี้เลยบ้านห้วยดอกอูนนะฮะ เอานั่งเลยแม่นั่งเลยไม่ต้องวิ่งจ้ะนั่งเลยเออหลบหลบหลบปู่ก่อนหลบปู่ ชวนคุยพี่ ชวนคุยหน่อย อ่าจะถึงแล้วครับสี่ร้อยเมตรหลวงปู่ สี่ร้อยเมตรได้ไหม
ไหนสี่ร้อยเมตร หลักกิโลเลย
ฮะ
หลักกิโลเลย
นี่ตรงไหน
โค้งเหรอ
โอ้โหเลยโค้งไหมก็เลยห้าร้อยเมตรแล้วน่ะ ห้าร้อยเมตรสี่รอบแล้ว ห้าร้อยเมตรสามสี่รอบ อ่าก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จิตอาสานะฮะ มาอำนวยความสะดวกกันมาเดินเป็นลูกศิษย์นะฮะตามหลวงปู่กันเยอะจริงๆนะครับ จะมาด้วยใจกันทั้งนั้นเลยนะฮะหลายหน่วยงานมากนะครับ
ข้างหน้าประคองไว้นะครับไม่ต้อง
อ้าวยกสองมือเลยครับคุณพี่ครับอ่า
เดี๋ยวตรงๆไม่ต้องโน้มตัวนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยครับมานำน้ำดื่มมาถวายนะฮะ
ลูกกระเป๋ากระเป๋าอะไรที่ซ้อนข้างบนหน่อยยัดกระเป๋าสตางค์
อ่ากระเป๋าหรือเปล่าฮะผ้าผ้ากระเป๋าป่ะเสื้อหรืออะไรเนี่ยบนน้ำเนี่ย เสื้อใช่ไหมมีตังมีอะไรไหมออกนะ
จับไว้จับของไว้นะครับ
สาธุสาธุ นะฮะเราไม่นำปัจจัยนะกระเป๋าอะไรห่ออะไรแม่ห่ออะไรออกเลยห่อนะ เออเออ ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะมีเงินมีทองมายัดไส้กันเนี่ยนะหลวงปู่ท่านก็เป็นอาบัตินะฮะต้องฝากพี่น้องชาวเชียงรายกันด้วยนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ สำหรับสถานีทีวีออนไลน์เนี่ยส่งสัญญาณมาแล้วนะฮะอีกประมาณห้านาทีก็จะหมดเวลานะครับ แต่เราจะได้ชมผ่านสถานีทีวีออนไลน์กันอีกห้านาทีนะฮะสำหรับใครที่รับชมอยู่ ทางจอทีวีส่วนใครที่รับชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของทั่วไทยนิวเรายังคงชมได้ตลอดนะฮะ ยังคงไลฟ์สดอย่างต่อเนื่อง เอานี่อาจารย์กายนะฮะก็แม่มานั่งรออยู่นี่ แม่ตอนแรกก็นึกว่าฤาษีไม่ใช่นะฮะเป็นอาจารย์กาย ลูกศิษย์หลวงปู่นะฮะ
ตามมาแต่บุรีรัมย์
มามาจากบุรีรัมย์นะฮะคนนี้ จวนแล้วครับจวนแล้วนะฮะ ตรงไหนตรงไหน
ตรงนะครับไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้ม
อ่าอนุโมทนาสาธุด้วยครับนี่ดูเด็กเล็กแดงก็มานั่งรอกันโอ้โหอิ่มบุญจริงๆนะฮะภาพนี้ท่านผู้ชม และนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ แม่นะฮะหลายคนถามผมว่าเอ๊ะมีฤาษีมาเดินกับหลวงปู่ด้วยเหรอไม่ใช่นะวันนี้ขออนุญาตแซวนิดนึงฮะนี่เป็นอาจารย์กายนะฮะแม่มาจากศรีสะเกษเลยนะฮะคนนี้ สระแก้วสระแก้วขอโทษนะฮะแม่ จำผิดไปหน่อยนะครับ ข้าผู้น้อยสมควรตายเป็นหมื่นๆครั้งแต่ครั้งนี้ยกไว้ก่อนนะฮะ โอ้โห มาของถวายนะฮะมีดอกไม้ธูปเทียนฮะ มีน้ำดื่มโอ้โหครบครันจริงๆนะฮะความศรัทธาวันนี้ เอาวางโทรศัพท์แล้วกระเป๋าเงินเอาไว้ข้างหลังก่อนเลย นั่นแหละฮะอ้าวขอบคุณมากนะฮะ อ่า อนุโมทนาสาธุด้วยฮะ จะชนหลวงปู่
เสียเวลานะครับจับของรอเลยครับจับของรอ
เอากระเป๋าออกครับกระเป๋ามีไหมมีเสื้อ
เอามือประเคนรอครับไม่ต้องพนมมือรอนะครับถ้านำของมาถวายนะครับ เอามือจับเลยครับเอามือจับเลยครับ
ยกเลยครับยกคอยเลยครับยกคอยเลยครับแม่ยกคอยเลยแม่
ป้าป้า ป้า
อ่ายกไหมยกไม่ไหวจับมาเอา
ไปยกขึ้นไป
ผ้าไม่เอาเบลเบลเบล ผ้าเอาผ้ามาวางเสื้อเพราะว่าข้างในมีตังมีอะไรต่ออะไรอ่ะพี่พี่วางบอกผ้าไว้ข้างหลังเลยเพราะว่ามาถือวางบนน้ำอ่ะ ส่วนมากไม่ให้ไม่ได้วางกับพื้นให้เหยียบอ่ะ ตัง มายัดไส้ไว้
ยกของขึ้นมาไว้ที่อก
เดี๋ยวหลวงปู่ท่านเป็นอาบัติกับเรา
อะไรนะครับอธิษฐานรอเลยนะครับสาธุแทนเอานะครับ
เออบอกท่านหน่อย บางคนไม่ทราบไม่รู้เนาะก็ด้วยความศรัทธานะฮะก็อยากจะนำเงินอยากงานปัจจัยมาถวายต้องบอกเลยว่าไม่ได้นะครับ
ยกของรอเลยครับยกของรอเลยครับ
เดี๋ยวจะเป็นอาบัติกับท่านนะฮะยกสองมือฮะอนุโมทนาสาธุเลยครับคุณแม่ สาธุสาธุ
กระเป๋าไว้ด้านหลังนะครับ
มา
เอามือจับประเคนรอเลยครับประเคนรอครับอธิษฐานรอครับ
แล้วนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะฮะโรงเรียนเจริญเมือง
นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศนะฮะด้านหน้า แม่
ประเคนรอครับประเคนรอครับประเคนรอเลยครับ
จอแจ้งเตือนแล้วนะฮะสัญญาณ ใกล้จะดับไปแล้วจอนะฮะเนื่องจากว่าอากาศเนี่ยร้อนนะฮะ
ประเคนรอครับประเคนรอครับ
เดินไลฟ์สดยาวๆนะครับทำให้เครื่องเนี่ยร้อน
ประเคนรอเลยครับประเคนรอครับ
แล้วก็จะตัดนะฮะ
นี่ถ่ายรูปไปอยู่ข้างในครับ
จะนั่งเปล่านั่งไหวต้องถอดหมวกด้วยนะถอดหมวกด้วยอ่าถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วย
ประเคนรอเลยครับประเคนรอเลยครับ
อ๋อแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมครับ
ยายประเคนของรอเลยครับ
กระเป๋าถือกระเป๋าเงินต้องเอาหลบไว้ข้างหลังนะครับ
ก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ได้เลยครับโอ้เยี่ยมเลยฮะเดี๋ยวก็ท่านก็เอาไป อมอบให้กับวัดนะฮะที่ท่านได้พักจำวัดนะฮะ แม่
ถือของประเคนรอเลยครับพี่
งดงามจริงฮะ
กระดาษเอาไปรองเข่าดีกว่าครับไม่ต้องให้
เดี๋ยว โอ้โหแล้วนี่แดดก็ร้อนจริงๆนะฮะโอ้โหคนดูหกพันกว่าแล้วนะฮะแม่เพิ่งดู เราก็ยืนไลฟ์สดกันอย่างเดียวไม่ได้มองนะฮะว่ากี่ร้อยกี่พันคน
มีกระเป๋าเก็บไว้ด้านหลังนะครับเอากระเป๋าไว้ด้านหลังนะครับยกน้ำขึ้นหน้าอกรอเลยครับประเคนรอเลยครับ
สวัสดีทุกท่านนะฮะทั้ง หกพันหกร้อย กว่าคนนะฮะที่ติดตามชมผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ ของทั่วไทยนิว และนี่คือบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ
ประเคนรอเลยครับประเคนรอครับ
ผมต้องถอดหมวกนะฮะมาบังร่มกันเลยเนื่องจากว่าเครื่องเนี่ยเตือนแล้วนะฮะ
ยายเอาวางไว้ข้างบนนี่เลยยาย วางข้างบนแล้วมือแตะรอเลย่
อาสาธุครับแม่มีดอกไม้ด้วยนะฮะคุณแม่
ครับประเคนรอเลยครับ เก็บโทรศัพท์มือถือกระเป๋าไว้ด้านหลังนะครับ
อ่าเดี๋ยวยกสองมือครับนั่นแหละไม่ต้องก้มกราบนะครับ อ่า ยกนะครับยกยกประเคนนะฮะประเคนพระอ่ายก
เอามือประเคนพร้อมกันเลยครับเอามือประเคนด้วยกันเลย
ยกยกประเคนได้ไหมนะมันไกลไปนะ
น้ำสามแพ็คนี้ยกวางข้างบนเลยครับ
เอารวมกันเลยครับผมเอาลง
รวมเลยครับยกขึ้นวางข้างบนเลยครับ
มาแล้วเดินไปดูข้างหน้ากันหน่อยโอ้โห นะฮะมีใบอะไรด้วยก็ไม่รู้ ต้นอะไรเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆเลยพี่ต้นอะไรฮะเนี่ยโอ้โหสวยยัง
จ้า
เขาเรียกต้นอะไรฮะ
อันนี้ต้นต้น
กระเป๋าไว้ด้านหลังครับกระเป๋าครับ
โอ้โหฮะอนุโมทนาบุญด้วยครับ
แดงหมากแดง
เอาหมากแดงนะฮะเอา
กระเป๋าไว้ข้างหลังครับกระเป๋า
อนุโมทนาด้วยครับคุณแม่โอ้สวัสดีครับคุณแม่เอาอะไรมาถวายฮะ
พอดีผ่าน
น้ำดื่มโอ้เยี่ยมเลยเดี๋ยวถวายเลยจับสองมือประเคนเลยแม่เอาอนุโมทนากันด้วย
ประเคนรอเลยครับประเคนรอเลยครับ
นั่งเลยครับนั่งไหมอ่านั่งเลยรอกลับไหว้นั่งเลยฮะนั่ง
นั่งลงรอเลยครับไม่ต้องก้มกราบนะครับนั่งตัวตรงๆครับ
โอ้โห อ้าวไม่รู้จะห้าร้อยเมตรกี่รอบกันนะฮะมาสักครู่ก็บอกห้าร้อยเมตรนี่จะห้าร้อยเมตรอีกแล้วยังไม่ถึงเลย โอ้โหนี่ฮะมีผ้าไตรอ๋อไม่ใช่ผ้าอาบน้ำฝนด้วยเนาะ
จับของประเคนรอเลยครับยกของขึ้นมาประเคนรอเลยครับ
โอ้โห น้ำผึ้งด้วยนะฮะโอ้อ้าวเดี๋ยวรอนะฮะลูกหลวงตามาแล้วนะฮะ
ยกของขึ้นมาประเคนรอเลยครับไว้ที่อกรอครับไว้ที่อก
โอ้นี่ฮะอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ยกของขึ้นติดไว้ที่หน้าอกรอแล้วครับประเคนรอครับ ไม่ต้องก้มกราบนะครับสาธุแทนนะครับ
อ่าวางโทรศัพท์เลยครับอ่า โอ้โหบรรยากาศนี่ต้องบอกเลยว่า โอ้คนที่เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนานี่เยอะจริงๆนะฮะท่านผู้ชม และนี่คือบรรยากาศสดๆครับ
เก็บหมวกด้วยครับพี่หมวกครับเก็บเลย นี่กระเป๋าครับ
ผมนี่อยากจะเป่าเครื่องเลยหรือเอาผ้าเย็นมาแปะเครื่องให้มันเย็นเลยนะสัญญาณเตือนว่าร้อนจัดแล้วนะ อาจจะไลฟ์สดไม่ถึงโรงเรียนเจริญเมืองถ้าตัดไปก่อนนะฮะก็อย่าว่ากันนะฮะ โอ้โห ตลอดเส้นทางจริงๆนะฮะ โอ้นี่มีน้ำอ้อยด้วยนะฮะนี่จะบอกว่าน้ำอ้อยเนี่ยหลวงปู่ท่านฉันตลอดผมจะแช่ตู้ไว้เลยนะ แช่ในถังท่านเลยนี่สดๆหรือเปล่าฮะ สดๆนะเดี๋ยวบอกด้วยบอกกับคนเลยว่าให้เอาขึ้นรถคันขาวไปถวายหลวงปู่นะเดี๋ยวสั่งเลยนะบอกว่าให้เอาขึ้นรถคันสีขาวนะครับมา
รอนะครับไม่ต้องพนมมือรอนะครับ เก็บโทรศัพท์เข้าไปครับ
ฝากกันไว้ด้วยเดี๋ยวจะนำมาแช่ถวายหลวงปู่ นะฮะแหม
ประเคนรอเลยครับประเคนรอครับ
รู้ใจจริงๆนะฮะนำน้ำอ้อยมาถวายเนี่ย ก็ต้องสลับนะฮะให้ท่านฉันนะฮะน้ำอ้อย ฉันเครื่องดื่มเกลือแร่ฉันน้ำดื่ม วิตามินนะฮะ แล้วก็บางครั้งท่านก็อยากจะฉันเป๊ปซี่เวลาท่านเหนื่อยๆแต่ว่าลูกศิษย์ก็ไม่อยากให้ฉันมากนะฮะเนื่องจากว่ามีน้ำตาลสูง
มอไซค์ครับ
เราก็มีการตรวจร่างกายไม่ใช่เราหรอกฮะผมนี่แหละคนตรวจร่างกาย
ไปไปมามานะครับจอดก็จอด
ตรวจวัดความดันตรวจวัดออกซิเจนในเลือดตรวจวัดน้ำตาลในเลือดแล้วก็ชั่งน้ำหนัก
เคนรอเลยครับ
นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็ มาขับรถกันมาจากนู่นเลยเชียงรายนำเครื่องชั่งน้ำหนักมาให้ เมื่อวานนี้บอกอยากได้นะฮะไปยืมมสมมาชั่งให้หลวงปู่ ก็เลยบอกเอ้าใครอยากจะเอามาให้ก็เอามาผมโพสต์แป๊บเดียวสายเข้าเยอะไปหน่อยผมเลยปิดเลยนะฮะแล้วก็ผมลบโพสต์เลย เนื่องจากว่ามีคนบอกเดี๋ยวจะซื้อมาให้แล้วแล้ววันนี้ก็ได้ครบหมดแล้ว อนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ เครื่องวัดความดันที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นของส่วนตัวผมนะฮะเนื่องจากว่าเกรงว่าเครื่องเนี่ยอาจจะค่าไม่ได้มาตรฐานนะฮะก็ไม่อยากจะไปนำไปคาลิเบรตใหม่ก็เลยซื้อใหม่ตัวหนึ่งเลยนะฮะ ไว้ใช้ใหม่ๆให้หลวงปู่กันเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะฉลองของใหม่ทุกชิ้นนะฮะที่ มีผู้ใจบุญเนี่ยนำมาให้ผมนะฮะ ไม่ได้นำมาให้ผมใช้นะนำมาให้ผมเนี่ยใช้ในภารกิจในการตรวจวัดสุขภาพของหลวงตาบุญชื่นนะฮะเนื่องจากว่าเป็นหน้าที่ของผมที่ต้องคอยดูแลเรื่องสุขภาพด้วยไม่ใช่มานั่งไลฟ์สดอย่างเดียว นะฮะ โอ้โหเมื่อไหร่จะถึงสักที เดี๋ยวหลบร่มกันก่อน อีกกี่กิโลเนี่ยถึงโรงเรียนเจริญเมืองนะครับ แป๊บเดียวนะโอ้โห ห้าร้อยเมตรมาสี่รอบแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ สะพานลอยหน้าโอ้ โดนหลอกตลอดเลยกู้ภัยที่เชื่อไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนจำหน้าไว้ก่อนกู้ภัยคนไหนบอกห้าร้อยเมตร โอ้โหมันบอกห้าร้อยเมตรสามรอบแล้วสี่รอบแล้ว
ได้รถกันใหม่แล้วพี่
โอ้โหแจ๋วเลย อันนี้รถของใคร อ๋อของป๋า โอ้โหฮะ แม่แล้วรถเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้
ผมไม่รู้เลยโทรมาบอก
อืมยังไม่โทรมาเลย
อูอยู่ไกลไหมล่ะ
กูอยู่ตัวเมืองพาน อ่า คู่นี้ก็เป็นคนขับรถนะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ อ่าเป็นคุณฮาร์ดนะฮะขับรถกระบะคันสีเหลืองก็รถเข้าอู่ไปแล้ว นะครับคาร์ด หมดนะฮะเดี้ยงไปแล้ว กำลังส่งซ่อมอยู่ โอ้โห สะพานลอยข้างหน้านะฮะ แน่นอนฮะจากตรงจุดที่ผมยืนเนี่ยไม่ต้องถามใครห้าร้อยเมตรแน่ห้าร้อยเมตรเป็นครั้งที่ห้า น้ำตาจะไหลนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะครับผ่านทาง Facebook Live ทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ สำหรับท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะฮะก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญนะฮะ
นั่งตรงๆกับพอเด้อ
ไม่ต้องก้มกราบนะจ๊ะ
เวลา
อ่าสองมือ
จับน้ำไว้นะครับ
อ่าเออสองมือนะครับประเคนสองมือครับประเคนสองมือสาธุสาธุ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะฮะ อ้าวใกล้แล้วนะครับอีกประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบสามเมตรนะฮะ กะด้วยสามตามาระยะวัดนี่สายตาผมนี่เหมือนดิจิตอลเลยพี่ๆกู้ภัยขำกันใหญ่นะฮะ
ดึงตลับเมตรอีกครับ
โอ้ไม่ได้เลยเรื่องเดานี่เก่งที่สุดเลยนะฮะผมเนี่ย นิมนต์นิมนต์นิมนต์ไป
ต้องก้มนะมาเด้อต้องก้มนะ ยืนตรงๆกับพอเด้อต้องก้มนะ ยืนตรงๆ
สาธุครับสาธุ อนุโมทนาสาธุครับ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณจีวรของหลวงปู่นะฮะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเปียกเหงื่อตอนนี้ก็เริ่มจะแห้งแล้วนะฮะ สี่ร้อยสามสิบสองเมตรจะถึงที่หมายนะฮะ แหมเมื่อกี้กู้ภัยคนไหนไม่รู้บอกผมห้าร้อยเมตรผมถามสี่รอบนะฮะห้าร้อยเมตรสี่รอบเลยน้ำตาจะไหล สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ โอ้แสดงว่าไม่ได้ดูไลฟ์สดเลยฮะ ดูไลฟ์สดหน่อยครับ ครับฝากดูไลฟ์สดทางทั่วไทยนิวด้วยครับผม กำลังไลฟ์สดอยู่ฮะแล้วท่านจะทราบเลยครับ ไม่ได้ฮะฝากทำบุญไม่ได้เลยโอ้โหอนุโมทนาบุญด้วย <laughs> แหม่โทรมาฝากทำบุญไม่ได้ฮะ รับเงินไม่ได้นะฮะลูกศิษย์ไม่รับเงินนะครับ โอ้โหไม่ได้เลยพี่รับเงินไม่ได้เลยต้องอนุโมทนากับพี่ด้วยนะฮะพี่หาคนมาทำดีกว่าเนาะเอาญาติพี่น้องซื้อมาทำบุญให้นะฮะ <laughs> อ๋อพี่อยู่ไหน อยู่ไกลไหมอยู่ต่างประเทศเอาร่วมอนุโมทนาบุญได้พี่นะพี่นะ อนุโมทนาบุญก็ได้แล้วก็ให้ญาติพี่น้อง นี่ให้ญาติพี่น้องไปทำบุญวัดไหนก็ได้ โอ้ไม่ได้เลยเนี่ยมีคนเอาตังค์มาให้ผมทุกวันเลยผมก็รับไม่ได้เพราะว่ามันฝากทำบุญไม่ได้จริงๆพี่อืมต้องขอโทษด้วยครับพี่ครับผมเข้าใจพี่อยู่ต่างประเทศแต่ว่า <laughs> พี่ขอบคุณมากเลยพี่อนุโมทนาบุญกับแหมกับน้ำใจพี่นะครับ อ๋อดูทุกช็อตเลยอยู่ประเทศอะไรฮะ อยู่ประเทศอะไรครับพี่ ประเทศอะไรอยู่ประเทศอะไร อยู่เบลเยียมนะครับชื่อพี่อะไรฮะเนี่ย ชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ อ๋อคุณเมลิสา โอ้คุณเมลิสามันเบิก โอ้โหพี่ก็ขอบคุณมากนะ โอเคนะเดี๋ยวพี่ก็มาเม้นหน่อยนะฮะแหมว่าพี่อยู่เบลเยียมนะครับ นะครับพี่มาลิสานะครับแหมขอบคุณมากพี่โอ้ดีใจนะฮะแหมหลายประเทศนี่ก็โทรมานะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ อนุโมทนากับความคิดพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าถึงว่านะฮะเบอร์แปลกๆโทรมาจากต่างประเทศ สบายแล้วผมรับสายเสียตังค์บานเลยแต่ก็ต้องรับนะฮะ เพราะว่าเป็นแฟนคลับแล้วก็เป็นสายบุญที่มีความศรัทธาในหลวงปู่บุญชื่นหรือว่าหลวงตาบุญชื่น ก็โทรมาจะฝากเงินนะฮะ ให้ผมเนี่ยร่วมทำบุญ ซื้อของมาถวายกับหลวงปู่ก็บอกว่ารับเงินไม่ได้ลูกศิษย์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเงินเลยนะฮะ ต้องบอกเลย แม่ซาบซึ้งในน้ำใจจริงๆนะฮะ แม่โทรมาจากต่างประเทศนี่หลายสายมากนะฮะ หลายท่านนะฮะนำเงินมาฝากผมทำบุญหลายคนก็โทรมานะครับอยากจะขอเลขบัญชีให้ผมซื้อของถวายหลวงปู่เพราะเห็นว่าผมเนี่ยอยู่ใกล้ชิด เป็นหนึ่งในสิบสอง สิบสามคนที่กินนอนอยู่ นะครับติดตามอยู่ตลอด ต้องบอกว่าแหมเราก็เห็นอกเห็นใจนะครับในความศรัทธา แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะรับเงินท่านได้นะฮะ ท่านควรจะฝากญาติพี่น้องท่านทำหรือไม่ก็อนุโมทนาบุญนะฮะตั้งจิตอธิษฐานนะครับ อนุโมทนาบุญในการออกจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น ในครั้งนี้นะฮะท่านก็จะได้รับอานิสงส์บุญนะครับร่วมกันอนุโมทนาบุญ นะครับ ตั้งจิตอธิษฐานตอนที่ผมเนี่ยไลฟ์สดตอนตักบาตรยามเช้านะฮะ แล้วก็ตอนที่ให้ศีลให้พรรวมถึง อนุโมทนา ตอนที่ท่านน่ะ ได้แสดงพระธรรมเทศนานะฮะ และนี่ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนเจริญเมืองวิทยาแล้วนะฮะ อีกประมาณสามสิบเมตรจะถึงประตูทางเข้า แล้วก็เดี๋ยวจะเลี้ยวอีกประมาณสักสามสิบห้าเมตรนะฮะ ให้ท่านได้พัก ดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่นะฮะ ผ่านผ่าน อ้อมมาพี่ ไปหลังรถคันขาวกระบะสี่ประตูคันขาวไปหาพี่ผู้หญิงนะบอกว่าพี่บังเขาบอกว่าให้มาเอาน้ำหลวงปู่สามชุดอย่างละสามชุดน้ำอ้อยด้วยนะใส่ถุงมาเลยสามชุดเร็ว เอ้ยสองชุดสองชุด ก็เดี๋ยวผมจะต้องหยุดไลฟ์สดนะฮะเพราะเดี๋ยวจะต้อง นำน้ำนะครับปานะ เครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ย ไปดูแลสุขภาพหลวงตาบุญชื่นนะฮะซึ่งเป็นหน้าที่ อ่านี่โอ้โหคนเนี่ยทยอยกันมาแน่นไปหมดนะฮะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้น แม่คนเนี่ยมารอกันสองฝั่งจริงนะฮะเอาน้ำมาแล้วเตรียมมาแล้ว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะฮะ แม่ต้องบอกเลยว่าคนเยอะจริงๆนะฮะ บริเวณทางเข้าโรงเรียนเจริญเมืองโอ้โหยาวสุดลูกหูลูกตาเข้าไปข้างในกันเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นมิติใหม่แห่งวงการศาสนาไทยจริงๆนะฮะที่มีผู้ริเริ่มใสศรัทธาในหลวงปู่บุญชื่นนะฮะ โอ้โหแล้วนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมฮะ และนี่ก็เป็นเนี่ยประธานมูลนิธิสยามรวมใจสวัสดีฮะ โอ้นี่โอ้โหมาเดินอยู่ตั้งแต่นู่นอำเภอแม่ลาวนะฮะนี่เข้าเขตอำเภอพานแล้วนะฮะ โอ้โหสุดลูกหูลูกตาจริงๆ แม่พอคนรู้นะฮะว่าจะมาเจริญเมืองวิทยาคมนะฮะก็มากันเต็มเลยนะฮะ บรรยากาศนี่อบอุ่นจริงๆ เอาเดี๋ยวกันผู้หญิงหน่อยน้องกู้ภัยกันผู้หญิงออกไปซะหน่อยนะมันเดินข้างๆอันตราย
ผู้หญิงไม่ต้องนะครับผู้หญิงห่างๆหน่อยนะครับ จับของไว้นะครับยายจับของ
ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านหน้านะครับให้รอกันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะต้องนิมนต์ท่านให้พักเท้าประมาณสิบห้านาที นะฮะ
ผู้หญิงไม่ดีวิ่งตัดหน้าหลวงตานะครับ
หลายคนก็ดราม่าว่าเอ๊ะกู้ภัยเนี่ยทำไมพูดไม่เพราะพูดไม่มีหางเสียงนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหเขาพูดกันเนี่ยวันหนึ่งหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าครั้งนะฮะ
เก็บกระเป๋าครับพี่เก็บกระเป๋าครับ
พูดกันคอจะฉีกแต่ก็ไม่ค่อยฟัง บางครั้งเขาก็อาจจะพูดเสียงดังไปบ้าง
เก็บกระเป๋าครับทุกอย่างเลยนะครับ เก็บเก็บไปเลยครับยกแต่น้ำนะครับยกแต่น้ำ
บางคนพูดอาจจะเสียงไม่เพราะเพราะว่าเขาไม่ใช่พระเอกลิเกนะฮะเขาเป็นจิตอาสานะครับ แต่ว่าจิตใจพวกนี้เนี่ยสวยงามและก็สะอาดที่สุดนะฮะ แหมเด็กนักเรียนมานั่งรอกราบไหว้หลวงปู่นะฮะ
สาธุเอานะครับสาธุนะครับ ตาขอหัวให้สาธุนะครับไม่ต้องก้มกราบนะครับ
โอ้โห เป็นภาพที่งดงามจริงๆฮะท่านผู้ชมครับ
ทางให้ทางผมตาด้วยนะ
และนี่คือบรรยากาศสดๆภายในโรงเรียนเจริญเมืองวิทยาคมนะฮะ วิทยาเฉยๆโอ้โห นะฮะโดนเด็กนักเรียนบอกว่าเด็กบอกว่าโรงเรียนเจริญเมืองวิทยาเฉยๆนะฮะไม่มีคมนะฮะอ่า เดี๋ยวเราคงจะต้อง หยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะต้องไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะฮะปิดเบรกกันที่ภาพบรรยากาศสดๆตรงนี้ภายในโรงเรียนเจริญเมืองวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ทั่วไทยนิวรวมถึงสถานีทีวีออนไลน์ต่างๆนะครับสวัสดีทุกท่านครับ